อ้ายบ่ฮู้
โอ้ดอกลาคนนั้นนะ ฮักน้องสำได้อ่าวันนี้ก็มาถึงวัดกาหลงแล้วครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง แต่น้องสุขใจอ้ายยอมทุกทาง เมื่อเจ้าเลือกเขาแล้วหน้าที่อ้ายดื้อยอมหลีกทาง แต่ห่วงใยน้องอยู่ริมทางเป็นคนมาทีหลังพาน้องเดินควงแขน เฮ็ดดีนำทุกอย่างก็หวังดูบ้างน้องอาจมีใจ แต่แล้วได้เป็นแค่เพียงพี่ชาย บอกให้อายใช้คำว่าแฟน เห็นน้องสุขกับเขาต้องทบยอดข้าวบ่มีทนดินแก่น อ่ะวันนี้ก็มาถึงลงวัดหลวงพ่อสุด วัด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆครับพอดีรถเอามาจอดแล้ว อ่ะ นี่บรรยากาศรอบๆครับวัดกาหลง อ่ะมาทำบุญสังฆทานสักหน่อยครับเดี๋ยว รอสักครู่ บ่ได้ตักบาตรร่วมขันกันมา อ่ะ เรามาดู เรามาชมบรรยากาศรอบๆครับที่วัดฮะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับใครมีโอกาสก็แวะเข้า มาทำบุญได้ครับอันนี้จะเป็นรูปปั้นองค์ใหญ่ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่รูปปั้นองค์ใหญ่เลยครับ แล้วก็จะมีที่ทำบุญทำสังฆทานเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอน้องๆเข้าไปเข้าห้องน้ำกัน เดี๋ยวกลับมากัน เดี๋ยวจะพาเดินชมครับ ที่สมุทรสาครครับใครว่างก็เข้ามาชมได้ครับเข้ามาชมได้ เข้ามาทำสังฆทานหรือทำบุญฮะ อันนี้ก็จะเป็นวัดดังอีกวัดหนึ่งครับเกจิดังครับ จะเป็นวัดกาหลงครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ซึ่งก็เป็นเกจิชื่อดังวัตถุมงคลก็ไม่ต้องห่วงนะ ก็หลักหลายหมื่นถึงหลักแสนครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง อ่าเนี่ยเรามาเยี่ยมชมกันครับ เนี่ยองค์หลวงพ่อสุดครับวัดกาหลงท่าน ตามพุทธวัตรก็คือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงท่านเป็นชาวร้อยเอ็ดครับ ท่านก็ออกธุดงค์มาเรื่อยๆครับ จนท่านมาเจอได้มาทำนับ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ท่านก็เลย ได้มาจำพรรษาอยู่นี่ครับ ทางชาวบ้งชาวบ้านก็เลยนิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่นี่ครับ นี่คือประวัติของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ เกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งครับ ใครเข้ามาก็สะดวกครับไม่ต้องห่วง ห้องนงห้องน้ำมีหมดครับ ที่ทำบุญครับ เราก็มาทำบุญสังฆทานฮะ สังฆทานได้โดยมากผมจะชอบทำบุญสังฆทานเนาะ ทำบุญสังฆทานฮะ <coughs> เดี๋ยวรอน้องๆเข้ามาก่อนไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวรอน้องๆเข้ามาก่อน สามสาวพาทำบุญครับวันนี้ จะมีสามสาวพาทำบุญ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อนี่ทางเข้าห้องน้ำ บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง อ้าวใครว่างก็มาได้นะสมุทรสาครครับ ทางจะไปทางใต้ครับมันจะออกทางใต้ครับออกนี้สมุทรสาคร เราออกไปถนนเพชรเกษมทะลุ ประจวบแล้วก็ จะทะลุเพชรบุรีก่อนแล้วก็ประจวบครับ อ่ะน้องๆเขาไปไหนเขาจะให้ถือกล้องให้ จะให้ถือกล้องให้ครับ อ้าวมาแล้วมาแล้วนู่น นู่นมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องๆเขาครับ ว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไง ที่ได้มาทำบุญฮะนู่นมาแล้วมาแล้ว เห็นไหม เดินมาแล้ว สามสาว พาทำบุญเดินมาแล้ว เดินเอ้ยไปได้อะไรมาอีกเนี่ย เฮ้ยไม่รับนะเว้ยไม่รับนะ
จะเอามากินไก่
ไม่ต้องเอามาละไม่รับนะ
จะเอามากินไก่
น่าไปได้อะไรมาอีก
เปิดรถหน่อยสตาร์ทรถหน่อย จะเอาให้มันกินไก่
โอ้โห
ดันรถให้หน่อยออก ดันรถให้หน่อย
ไปได้แมวมาเชย อ่ะ
น้องเอากุญแจมาหน่อย
เฮ้ยไปส่งที่เดิมนะ
เอาไปส่งที่เดิมมันแหละเอามากินไก่
เขาอยู่วัดเขา
เอากลับบ้าน
อุดมสมบูรณ์แล้ว
น้องมากินไก่เฉยๆอ่ะ
อืม อ่ะ
ไก่อ่ะไก่ตัวตัวหลับไหม หลับดิหลับ ป้าสตาร์ทให้หน่อยแล้ว
ไม่ เอาสตาร์ทรถสตาร์ทรถโอ้โหตายแล้วไปเอามายังไงวะเนี่ยตายแล้ว
ไม่สตาร์ทนะจะฟังอย่างเดียว กินไก่นะ กินไก่ไก่ไหม เอากลัวกลัว
เฮ้ยตัวเล็กนิดเดียวแล้วมันกลัวมันกลัวมันกลัวไม่สบายด้วย ไม่สบายด้วย อยู่นี้แหละลูกอาหารเยอะแยะลูก
ไก่อะ ไก่ใหญ่กว่า
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อีก เดี๋ยวรอเลย
เนี่ยดูรอบๆวัดครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ใครมีโอกาสก็เข้ามาได้ครับ เข้ามาได้ครับ เข้ามาทำบุญแล้วก็ ทำสังฆทานเนาะ ไม่ไกลเท่าไหร่ห่างจากบ้านห่างจากกรุงเทพมา ผมอยู่เอ่อหนองแขมครับ ก็มาประมาณสี่สิบกว่ากิโลก็ถึงแล้วสี่สิบกว่ากิโล ก็ถึงแล้วไม่ไกลครับ
เราจะเอาน้องไปส่งที่เดิมก่อน
อ่า สัมภาษณ์น้องๆ จะได้สัมภาษณ์ไหมเนี่ยคลิปนี้ ไม่ได้สัมภาษณ์แน่เลย เดี๋ยวต่อคลิปสองครับ เพราะว่าลงเยอะไม่ได้โหลดโอ้โหโคตรช้าเลย <laughs> เดี๋ยวพา รอบสองเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวชมครับ จะได้ทำสองคลิป ทำสองคลิปนะ แล้วก็ไม่แน่อาจจะสามคลิปฮะตอนทำสังฆทาน เอาแมวไปไว้ที่เดิมแหละ อยู่นั่นแหละเขาอยู่ที่เดิม นู่นไปเอามาได้ไงวะเนี่ย แม่จะหาภาระให้อีก ชีพหายแล้วอยู่บ้านก็สามตัว ไม่ใช่ สามตัวอย่างเดียวนะ หายเข้าไปในกลีบเมฆแล้ว โอ้โห จะหาภาระมาให้ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่แต่อยู่ในบ้านอยู่ข้างนอกก็สี่ตัวครับ ซื้อปลาทูให้กินทุกวันแมว อยู่ข้างนอกแมวจรห้ามปากทาง จะซื้อปลาทูให้เขากินทุกวัน อ้าวเรามา เยี่ยมชมกันครับ อันนี้จะเป็นวัดกาหลงครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ใครว่างก็ เข้ามาทำบุญได้ครับ เข้ามาทำบุญได้ครับมากราบสารวะ คารวะหลวงพ่อสุดเนาะ อืม ใครจะทำบุญก็มาทำบุญที่นี่ครับ มีทำสังฆทานตรงไหนครับ
ข้างบนชั้นสองนะครับตรง
อ๋อชั้นสองนี้ใช่ป่ะครับ
ครับผมขึ้นขึ้นไปได้เลย
ครับผม นี่รูปปั้นองค์ใหญ่ครับหลวงพ่อสุด เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้น้องๆเข้ามาก่อน